ระบบอัปเกรดสัตว์อสูรสุดเทพ ตอนที่8 ในกรณีนี้ ฉันจะมอบมันให้คุณ ให้ผม คุณจะมอบมันให้กับผมจริงๆเหรอ ใช่แล้ว นี่คือมอนสเตอร์ประเภทใหม่ที่ยังไม่ได้บันทึกไว้และข้อมูลในทุกมุมมองก็ไม่เป็นที่รู้จัก อย่างไรก็ตาม ดูเหมือนว่าการอัปเกรดจะประสบความสำเร็จ ดังนั้นคุณจะไม่สูญเสียอะไรอย่างแน่นอนเกี่ยวกับมัน คุณต้องการพามันออกไปหรือไม่ อัปเกรดสำเร็จหรือไม่มันก็ไม่สำคัญ แต่ว่ายิ่งไปกว่านั้น เดิมทีมันเป็นเพียงแค่คุณภาพธรรมดา หลังจากที่กลายเป็นคุณภาพชั้นยอด ตราบเท่าที่มันเกินระดับ 20 ล่ะก็ มอนสเตอร์ชื่อ วานรโครงกระดูก เลเวลมอนสเตอร์เลเวล 11 ระดับของมอนสเตอร์ ระดับขั้นสมบูรณ์แบบ คุณสมบัติของมอนสเตอร์ อันเดด สถานะมอนสเตอร์ ตื่นเต้น จุดอ่อนของมอนสเตอร์ ธาตุแสง คุณต้องการอัปเกรดเป็นระดับมหากาพย์หรือไม่ ไม่ มอนสเตอร์ตัวนี้พูดได้เลยว่าเป็นสายคลาสนี้อยู่แล้ว และแถมมันยังหายากเพราะมันเป็นอันเดด คุณเกาเฟิง ฉันคิดว่านี่ไม่ใช่วานรธาราสีชาดน้ำแดงอีกต่อไป อย่างไรก็ตาม ดูเหมือนว่ามันอยากไปกับคุณ ไปอย่างนั้นเหรอ ท่านประธาน ดูเหมือนว่าคุณกำลังสับสนอะไรอยู่นะ ตามกฎของสมาคม มอนสเตอร์ที่วิวัฒนาการอย่างประสบความสำเร็จมักจะถูกมอบให้กับพนักงานดีเด่นเป็นของรางวัล ยิ่งไปกว่านั้นวานรธาราสีชาดตัวนี้ก็ได้รับการทดสอบมาแล้วหกครั้ง ไม่จำเป็นต้องเป็นเวลานี้ที่มันจะถูกเสริม คุณประธาน มอนสเตอร์ตัวนี้ควรได้รับการกำจัดทิ้ง อีกอย่างเด็กคนนี้อายุน้อยกว่า50เขาจะอัปเกรดมอนสเตอร์เลเวล6ที่กำลังจะตายได้ยังไงกัน ดังนั้นเพื่อให้มีมอนสเตอร์เช่นนี้ แน่นอนไม่ใช่สิ่งที่บุคคลอายุน้อยและแทบไม่มีคนที่ไม่มีประสบการณ์ใดทำได้ ใช่แล้ว เขาต้องใช้วิธีโกงแน่ โกง เขาโกงอะไรกัน พวกเราก็ไม่ได้หมายความว่าน้องชายคนนี้โกง เหตุผลหลักคือความยากของการสอบที่อยู่ไกลกว่าที่ผู้ฝึกสอนรุ่นเยาว์จะรับมือได้ บางทีน้องชายตัวน้อยคนนี้อาจจะเพิ่งรู้วิธีบางอย่างในที่ใดที่หนึ่งแล้วนำวิธีนั้นมาใช้กับมอนสเตอร์ ดังนั้นผลลัพธ์นี้จึงอาจไม่ใช่ระดับที่แท้จริงของน้องชายคนนี้ หืม สิ่งที่คุณหมายถึงคือ เขาจับหนูตายโดยแมวบิวโน่เพื่อตั้งมอนสเตอร์ที่ได้การอัปเกรดดังนั้นผลการทดสอบจึงไม่ถูกต้องงั้นรึ มันไม่ใช่สิ่งผิดปกติอะไร ท้ายที่สุดแล้วผลลัพธ์ก็ประสบความสำเร็จ และใบรับรองที่ควรได้รับจากสเตลล่า มิฉะนั้นความเป็นกลางของสมาคมจะถูกตั้งคำถาม แต่มอนสเตอร์ตัวนี้จะยังคงเป็นไปตามกฎ กฎอย่างงั้นเหรอ ฮ่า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  เป็นเพราะฉันไม่มีวินัยอย่างเข้มงวด คราวนี้ฉันหัวเราะจริงๆ ในฉางอานมีผู้เชี่ยวชาญไม่มากนัก ดังนั้นฉันจึงไม่รู้ว่าจะเลี้ยงกบเหล่านี้อย่างไรที่ก้นบ่อ ทำไมคุณไม่แสดงทักษะของคุณล่ะ ให้พวกเขารู้ว่ายังมีโลกอีกใบที่พวกเขายังไม่รู้จัก ฮู้ ผมเพิ่งมาทดสอบครั้งแรก ผมประสบปัญหาทั้งหมดนี้ได้อย่างไรกันนะ ผมยังเด็กผมจึงโกงในการทดสอบอย่างนั้นเหรอ แกนี่มัน คุณทำไม่ได้ แต่ผมสามารถทำได้ คุณคิดว่าผมตาบอดอยู่งั้นเหรอ เออ ไม่ต้องพูดถึงความไร้ความสามารถและความไม่รู้ของพวกคุณ ถ้าคนอื่นคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ จะต้องมีบางอย่างที่เป็นของเขาหรือไม่ คุณรู้อะไรล่ะ ชื่อของลิงแม่น้ำแดงมีคำว่าแม่น้ำอยู่ในชื่อ เป็นเพราะกลุ่มของมันมีชีวิตและทวีคูณโดยแม่น้ำหงซุย ในความเป็นจริงวานรธาราสีชาดน้ำแดงไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับแม่น้ำ เพราะมีแม่น้ำในชื่อของมอนสเตอร์ มันให้ความรู้สึกเหมือนเป็นแม่น้ำ ช่างเป็นอะไรที่โง่เขลา ตัดสินโดยรัฐก่อนหน้านี้ มีมากกว่าหนึ่งคนงี่เง่าที่ทำคำตัดสินดังกล่าว จากนั้นจึงให้น้ำและวัสดุหยินจำนวนมากกลืนเข้าไป พวกเขาไม่รู้ว่าจุดอ่อนของลิงแม่น้ำแดงคือธาตุหยิน หากคุณไม่ทราบความรู้ทั่วไปนี้แสดงว่าคุณอายุยืนไปโดยเปล่าประโยชน์ พูดพล่ามอะไรของแก แกกำลังพูดว่าจุดอ่อนของลิงแม่น้ำแดงคือธาตุหยินอย่างนั้นเหรอ เห็นได้ชัดว่าจุดอ่อนของมันคือธาตุไม้ แม้ว่าลิงแม่น้ำแดงจะกลัวธาตุไม้ แต่จุดอ่อนก็มีอีกอย่างคือธาตุหยินอย่างแท้จริง นี่ก็ถือว่าเป็นจุดอ่อนเช่นกัน อืม ความแข็งแกร่งของร่างกายของลิงแม่น้ำแดงกลายเป็นสีแดงลึกลงไปในไขกระดูก มันยากที่จะล้างออก ดังนั้นฉันจึงทำในสิ่งตรงข้าม สิ่งนี้จะเสริมด้วยวัสดุที่ยังไม่ตายจำนวนมากและถูกกระตุ้นโดยคริสตัลอันเดด ฉันไม่มีอะไรต้องปิดบัง แต่ ฉันขอแนะนำว่าอย่าลองโดยไม่ได้ตั้งใจเด็ดขาด เพราะสิ่งที่สำคัญจริงๆคือผู้ดำเนินการในวัสดุที่มีการเพิ่มและอัตราส่วนระหว่างพวกเขา หากคุณไม่รู้สิ่งนี้ อย่าเพิ่งโยนความรู้ที่ได้รับทิ้งไป ฉันไม่แน่ใจว่ามอนสเตอร์ที่ผ่านการทดสอบจะกลายเป็นอะไร หลังจากนั้นถ้าลิงน้ำแดงจะสูญพันธุ์ด้วยวิธีนี้ ฉันก็จะไม่สามารถรับผิดชอบความผิดชอบนี้ได้ คนรุ่นใหม่นี้ช่างน่ากลัวจริงๆ ด้วยความสามารถของคุณในการรับใบรับรองผู้ฝึกสอนรุ่นเยาว์นั้น มันไม่ถูกต้องสำหรับคุณ ฉันจะให้ใบรับรองแก่คุณในฐานะผู้ฝึกสอนมอนสเตอร์ระดับกลาง ใบรับรองระดับกลางนั้นอยู่นอกเหนืออำนาจของฉัน และคุณต้องส่งไปที่สำนักใหญ่หยางจิง60แห่งจึงจะยอมรับการประเมินได้ แต่ด้วยคุณสมบัติของคุณ คุณจะต้องได้รับมันอย่างแน่นอน ฉันขอให้คุณทำงานอย่างมีความสุขล่ะ ประธานเฝิง ขอบคุณนะครับ สำหรับการโกง ใครโกง คุณคิดว่าฉันเป็นประธานคณะกรรมการแล้วคิดว่าฉันไม่รู้ว่าใครโกงงั้นรึ นอกจากนี้ ใครบ้างที่บอกว่าลิงแม่น้ำแดงนี้คือตัวทดสอบที่ได้ถูกกำหนดให้ถูกกำจัดกันล่ะ เหตุใดรายการทดสอบจึงถูกคัดออกในห้องสอบนี้อีกครั้ง
ใช่ ฉันรู้สึกเสมอว่าคำพูดของหวังซูนั้นแปลก
นอกจากนี้ยังมีผู้ตรวจสอบหลี่ ซึ่งไม่ถูกต้อง เขาได้รับการกำหนดเป้าหมายของเกาเฟิง ฉันก็รู้สึกเหมือนกัน จะไม่มีปัญหาจริงๆใช่ไหม ฉันสามารถเป็นพยานได้ เป็นกรรมการหลี่ที่จงใจเพิ่มวานรธาราสีชาติในรายการประเมินนี้ โจวหยวน ไอ้บ้าเอ๊ย กรรมการหลี่ทำเช่นนี้เพราะเขารับสินบนจากผู้สมัครรับเลือกตั้งหวังซู หลักฐานอยู่ในบันทึกการระดมกำลังของมอนสเตอร์ซึ่งสามารถพบได้จากการสืบสวน อะไรนะ จบแล้ว ทุกอย่างมันจบแล้ว หลักฐานปรากฏแล้ว ในฐานะประธานของสมาคมผู้ฝึกสอนมอนสเตอร์ฉางอัน ฉันขอประกาศ ฉันขอประกาศว่าผู้สมัครหวังซูทำการโกงอย่างรุนแรง และไม่ได้รับการยกเว้นจากคุณสมบัติอ้างอิงนี้ และจะไม่ได้รับการอนุญาตให้เข้าร่วมในการทดสอบของสมาคมเทรนเนอร์ฉางอันในอีกใน3ปีข้างหน้า อดีตผู้บัญชาการหลี่เหยียงถูกไล่ออกจากสมาคมผู้สอนมอนสเตอร์ฉางอัน และจะไม่มีวันได้รับการว่าจ้างใดๆ ยอดเยี่ยม พวกเขาสมควรได้รับมัน วันนี้เป็นเรื่องตลกสำหรับคุณจริงๆ ทำไมคุณไม่มาสำนักงานของฉันและดื่มชาสักแก้วล่ะ ฉันยังต้องขอให้คุณช่วยอะไรฉันเล็กน้อย